อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายละค่ะอยากจะตอบเหรอคะ
นึกว่าถามแล้ว
เอายังไม่ได้ถามค่ะยังไม่ได้พูดค่ะ สุดท้าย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 และท้ายสุด เด็กๆรู้ไหมทำไมวันนี้พี่ๆถึงมาส่งเสริมเรื่อง การทำอาหารเพื่อสุขภาพ โหใครตอบได้ให้แก้วอะ เออใครตอบได้ให้แก้วยกมือ เอาต้องเอาให้ถูกด้วยนะ เอาเอาทุกคนแบบมองหน้ากันแบบเฮ้ยเฮ้ยฉันจะตอบดีไหมเฮ้ยเอามาสุดหล่อมั่นใจก็ลุกมา เออดูด้วยดูด้วย ลดโรคโลกร้อนเกี่ยวอะไรกับอาหารเพื่อสุขภาพ
ผักครับ
ผักครับ ผักมันเกี่ยวไงกับสุขภาพแล้วกับโลกร้อนครับ
อืม
ป้าไม่ช่วยผมตอบหน่อยเหรอ ต้อง เอาละคุณครับคุณครับ
ถ้าเรากินผักเยอะๆเราก็จะ
คุณครับ
กินผักเยอะๆแล้วก็กินแครอทครับ
ลดการรักษา
ก็นะกินผักยังไงแล้วจะกินแครอทแล้วมันเกี่ยวกับโลกร้อนยังไง
กินกินเมลอนได้ไหม
ลุงปู เราอย่าทำให้หลานไขว้เขวอ่ะตอบมา หันไปสบตาใครดิคุณครูคนไหนดีเอาไปสบตาสิ
เอาให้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 ตัวช่วย
สบตา สบตาคุณครูดิเอาคนไหน อ๋อสอนมาแล้วด้วย
โอ้แคลเซียมครับ
ว้าว แล้วไงอีกแล้วกินผักกินผักแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลกร้อน
เกลือแร่
มันช่วยลดโลกร้อนได้ยังไง
บอกได้ตะวันปิดไป
ยากใช่ไหมอ่ะ ยากเหรอช่วยตอบช่วยตอบช่วยตอบนะงั้นยังตอบไม่ได้เสียใจไหมเสียใจ เสียใจด้วยอ่ะ
เขียนคำถามได้
อ่ะอ่ะเอาเยลลี่ไปหนึ่งห่อเดี๋ยวป้าตอบให้นะคะเอาไปค่ะ ค่ะอ่ะ เด็กๆเข้าเรื่องเนาะใจความสำคัญที่วันนี้พวกพี่ๆมาส่งเสริมเรื่องการทานอาหารเพื่อสุขภาพสังเกตไหมว่าอาหารเพื่อสุขภาพของเราไม่มีอะไร ไม่มีเนื้อสัตว์รู้ไหมคะว่าการที่เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ช่วยลดโลกร้อนได้เพราะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์นั่นคืออยู่ในหมวดอะไร ศีลห้าศีลห้าข้อหนึ่งคือ ห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดเราก็ เฮ้ย ห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดเราก็ไม่ตีสิคะ หักศีลห้าข้อมีอะไรบ้างหนึ่งห้ามฆ่า สอง ถ้าเพื่อนหลับเราก็ <laughs> ถ้าเพื่อนหลับเราก็ห้ามหยิบข้อสาม ห้ามประพฤติผิดในกามถ้าเห็นสาวข้างๆบ้านก็ <laughs> วิดวิวได้อย่างเดียวห้ามจีบเขาเนาะข้อสี่คือ ห้ามพูดปดถ้าเราตดเราก็ต้องบอกว่า <laughs> ข้อห้าคือ แล้วถ้าพ่อแม่เผลอเราก็ ห้าห้ามห้ามห้ามพี่เจมส์คะพี่เจมส์มาสอนน้องๆแบบนี้ไม่ได้เนาะเอาใหม่ขอเอาเป็นจริงเป็นจังเลย ศีลห้าข้อมีอะไรบ้างข้อหนึ่งคือ สอง สาม สี่ ห้า ไหนวันนี้ใครมีศีลครบห้าข้อบ้าง เก่งมากมามา มายกคนแรกเลยอ่ะมั่นใจมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว นี่นี่วันนี้ได้ขนมไปกี่ห่อแล้วเนี่ย อันนี้ได้ขนมไปกี่ห่อแล้วคะ
หนึ่งห่อ
หนูคิดว่าห้าห้าข้อเนี่ยหนูทำข้อไหนง่ายที่สุด
ข้อประประพฤติผิดในกามค่ะ
โอ้ยเก่งอ่ะเนี่ย <laughs> ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยได้ไหม เนาะอ่ะเลือกไปหนึ่งขนมค่ะ อย่างนี้ค่ะพี่จะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วช่วยโลกร้อนได้ยังไงเพราะการที่เราต้อง